สวัสดีครับ ชาวโซเชียลท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พี่โฟกจะมารีวิวผลงานประดิษฐ์รองเท้าบูทขี่ม้านะครับ ง่ายเลยมากนะครับ มาดูส่วนแรกนะครับ มีเชือกรองเท้านะครับ ภาษาอังกฤษว่า lace นะครับ lace นั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ มีตัวรองเท้าคือหนังสังเคราะห์นะครับ ภาษาอังกฤษว่า synthetic leather นะครับ ถ้าเป็นหนังเต็มเรียงรายนะครับ ภาษาอังกฤษว่า full leather lipid นะครับ full leather linen นะครับ หรือว่าจะเป็นหนังเคลือบนะครับ ภาษาอังกฤษว่า lamination leather นะครับ ส่วนที่3นะครับ ก็มีตัวใส่ซิปนะครับ ซิปรองเท้านะครับ ภาษาอังกฤษว่า zipper นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีซิปเลยนะครับ สามารถผ่าซิปได้นะครับ ข้างหลัง ด้านข้างในก็ได้นะครับ ด้านข้างนอกก็ได้นะครับ ตามใจชอบนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็มีพื้นรองเท้านะครับ ภาษาอังกฤษว่า shoe sole นะครับ shoe sole นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ อุปกรณ์ง่ายๆ คือมีดคัตเตอร์กรรไกรสว่านเจาะรูตะปูเชือกรองเท้าครับ รองเท้าบูทขี่ม้าง่ายๆนะครับ ประดิษฐ์ง่ายมากนะครับ easy เลยนะครับ ข้างหน้า5ครับ5ใช้สว่านหรือตะปูเจาะรูนะครับ เสร็จแล้วก็ร้อยเชือกให้สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือจะผ่าครึ่งตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ สามารถใช้กับสเปอร์ได้ด้วยนะครับ โอเค มีแค่นี้ครับ ข้อควรระวังนะครับ ถ้าใช้กรรไกรมีดคัตเตอร์ระวังบาดมือด้วยนะครับ ตะปูเหมือนกัน ระวังหางมือด้วยนะครับ ครับสำหรับครับคลิปนี้การดูผลงานประดิษฐ์รองเท้าบูทขี่ม้านะครับ สามารถใส่ขี่ม้า ขับรถเล่นน้ำเล่นฝนเล่นโคลน ใส่เที่ยวหน้าหนาวหน้าฝนก็ได้ครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ไม่มีเสียหายอะไรทั้งนั้นนะครับ ครับสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่ออย่าลืมติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย